นะคะ อันน้อย20ลุง ใหญ่40 บาท กินไม่หมดง่ายก็ใส่ตู้เย็นไว้
งวดที่แล้วก็ขึ้นหวยขึ้นรางวัลทุกงวด
ขาย ขาย
ยังไงวะเงิน งานไม่ชลินเนี่ย
ฮะ
งานเสื้อไม่ชลินเนี่ย
อ๋อ
แล้วมีลุ้นกัน
เนี่ยข้ามห้านไปกันเลย
ปลาสับปลาสับเลยค่ะ
ขนาดนี้ร้านยำร้านเดียวนะ
เก็บตังค์ให้ซื้อหวยที่ก็ได้นี่ ที่นี่ที่ก็ได้นี่
22
ไม่ถึงวันที่30ตังค์ก็หมดกันแล้ว
ไปไหนกันหมดจ้าคน
ดูเมียเฮาดู เงินออกวันที่25วันที่29เงินเดือนหมดแล้ว กูแหละทีนี้
ปลาสับจ้า
พี่ตังค์มาทำงาน พี่ตังค์มาทำงาน
นี่มาปทุมันปทุมันไม่มีของ
เพื่อไปทำงานอาทิตย์ละพัน
ตะไหวขายคนเดียว
ลอยไปลอยมาขอตังค์ที่อ้อยลงทุนมาอีก
<laughs>
อ้าว คนเรามันก็รู้อยู่ ขนาดค่อยยังจะโทรขอตังค์เมียเลยเนี่ย
อ้าว ปลาร้าสับเลยนะคะปลาร้าสับค่ะ ปลาร้าสับไหมปลาร้าสับอร่อยนะคะ นะจ๊ะ
เท่าไหร่
20ค่ะ
อันไหนสุก
อันนี้สุกข้างใน
ลองมาสักอันดูนะ อร่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ปลาร้าสับจ้า
อ้าว ครับ รถจอดเป็นนอกอ่ะ อ๋อข้างในนี้
ปลาร้าอันไหนที่ ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดทั้งสองอันแหละแต่อันนี้ผัดแล้วอันนี้ไม่ผัด
ผัดแล้ว มันเอาผัดหรือเปล่าวะไอ้นั่น
คนไหน
ไอ้อ้อย ลองผัดดีกว่าเท่าไหร่คะเนี่ย
20ไอ้อ้อยที่ขายผักอะนะ
อ่า
อันนั้นมันเอาไปมันแค่มันเอาอย่างไม่ผัด
เอาไม่ผัดเหรอ
มันเอาอย่างผัด
ลองเอาลองอันนี้แหละ
เอางานผัดเนาะ
อ่า
ไปกินด้วยกันนะกินข้าวด้วยกันนะ
มันเอาไปกินมันอร่อยดี
เออ
ถ้าไม่เผ็ดนะไปได้
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดหรอก ปลาร้าสับเลยนะจ๊ะไม่เผ็ดนะจ๊ะ ไปกินปลาร้าสับไหม เดินตลาดสองคนเลยวันเนี้ย ปลาร้าสับ ปลาร้าสับปลาร้าสับเลยค่ะ ป้าใกล้ๆวันจะโทรหาเด้อป้าประสานใกล้ๆวันจะโทรหาเด้อ เราย้ายที่ไง อ๋อหวยออกค่อยจุดเหรอ เออ งวดที่แล้วฉันไม่เห็นไอ้หนิงมาเปิดช้า
ได้สามตัวตรงเหรอ
เออหมอถูกประจำ
สองตัว
แต่หมอตัดเอาตัดเอา30เหรอ
ไอ้สามตัวนั้นมันลด
อ๋อ
เขามัน57
เออ
759เขาให้759
เหรอ
อั้นไง
อั้นเนาะ
เออ
เอาไหม อันนี้ผัดแล้ว20อันนี้ยังไม่ผัด
ไปเติมอีกทีอยู่ กำแพงเพชร
ฉันยังไม่ได้จุดของฉันเลย
ไม่เป็นเลยนะเรา
ฮะ
อยู่เฉยๆไม่เป็นนะ
เอามาหาไปหาไปเดี๋ยวช้อน30
เติมไปเลย
ให้มันทักแชทไปเด็ดมันบอกว่าแม่บอกจะจุดเองว่าอย่างนี้
เออ
เดี๋ยวนี้ม้วนเดียวถึง
ได้ลองซื้อจุดยังอ่ะ
ลองซื้อไปแล้วยังไม่ได้จุดงวดเนี้ย
เบียร์เหรอ เอาเบียร์เหรอวะ
มันเหลือน้อยไม่ได้
แก่ไหมโอ้นี่แตงหรือเอาไว้แก้มกับอันนี้
ไม่แก่อ่อนอ่อน แล้วแต่คนจะซื้อก็ซื้อบางคนเขาก็แวะซื้อส่วนตัวไปกินล้างแล้วกินได้เลย
เขาไม่กินหมดแล้ว
อ้าวเหรอ
กินแต่แตง
กินแต่แตง
ตาหมูนะสักอย่าง
เดินไปถึงไหนแล้วนั่งได้
ถึงรถละเดี๋ยวไปหาผักจิ้มน้ำพริกก่อน ย่างปลาแล้ว
ไหนกินตรงนู้น ส่วนใหญ่ปัดจะหมดปากเลย
แค่เอาผักมันหมด
เอาผักไหม
วันนี้เงียบมากปลาร้าก็ไม่หมดนะคะ ที่ตั้งกว้างเลย โอ้โห
ถ่าย อันนี้ถ่าย YouTube ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ คนไม่ค่อยมีเนาะท่านผู้ชมขายไม่ดีเลยค่ะวันนี้ก็ได้เวลาใกล้จะกลับบ้านแล้วนะคะเราก็จะลา ไปก่อนเนาะวันนี้เนาะเนี่ยเขาก็ติดไฟกันแล้วนะคะประมาณกี่ทุ่มแล้ววะดูนาฬิกาดิ6 โมงกว่าแล้วแม่ค้าก็ติดไฟแล้ว ทีนี้แอดก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ปลาร้าสับค่ะ อันนี้ของแม่ค้า
เท่าไหร่
20จ้ะ อันนี้ไม่สุกนะ
จ้ะไม่สุก
จ้า บายบ๊ายบาย